มันยังไม่โดดเลยนะเว้ยวันเนี้ย โอเค โอ้ ทองมารัวๆเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะ วันนี้เจอกับผมเฮียป๋องนะครับผม วันนี้ก็ อยู่ในเกม Fortune Tiger นะครับผม แวะมาหาพี่เสือกันอีกแล้วนะ เอาทุนมา 300 เลยวันนี้นะ ก็ จัดทุนเยอะนิดนึงนะครับผม ช่วงนี้ก็คือแบบว่า มาดีอ่ะ ไปครับผม เบ็ด10ทุน300 อ้าว เกือบ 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 โอเค อุ้ย เกือบ ไปกันเรื่อยๆเลยนะครับผม วันนี้เรามาตามหาทองกัน หรือไม่ก็เป็นเสือก็พอนะครับผม เสือเลียงอ่ะ เสือเลียงอ่ะ ใครเคยเห็นบ้างเสือเลียงอ่ะ ทองเลียงเสือเลียงครับผม มาแล้ว โอเค ก้อนโตไปก่อนเลย200คลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ย้ำกันไว้เลยนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะ แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้กันด้วยนะครับผม ช่วงนี้มันเอาเรื่องจริงๆว่ะ หวานเจี๊ยบ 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 ไปเบ็ดยี่ <coughs> เฮ้ย โอ้ จอกระตุกเลยนะ ทองมาอีกแล้วครับ เรียบร้อย 1,088 โอเค โอเค ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ดู เฮ้ย พี่เสือ พี่เอาอีกแล้วนะครับ พี่เป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับพี่ โอเค หลอนเลยครับ หลอนทองเลยช่วงนี้ มาอีก โอ้โห 400 400 400โอเค 400 ก็อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็เปิดโอกาสให้คนมีส่วนร่วมนะ คอมเมนต์กันมาเยอะๆ ช่วงนี้ก็คือกระหายกระหาย โอ้โห ถ้าไม่เกรงใจนี่อัพวันละ10คลิปแล้วนะครับผม ไป โอ้ มันไม่มาเลยว่ะ เบ็ด50ไปเลยละ โอ้โห ทีเดียวครับ ทีเดียวรู้เรื่อง โอ้โห โอ้โห ทีเดียวรู้เรื่องครับ โอ้โห นานๆจะเจอเขาทีนะ พี่ส้มนะครับผม ส้มเต็มแถวครับ 3,400 bet 50ก่อนแล้วกันนะ ไม่อยาก bet เยอะครับผม เผื่อมันดูดกลับ โอเค อีกเท่าไหร่ 1,000 จ้ะ โอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะพี่เสือเรานะครับผม 4,300 แล้ว ไปอีกหน่อย อีกนิด อีกนิด มันยังไม่โดดเลยนะเว้ยวันเนี้ย โอเค โอ้ ทองมารัวๆเลยนะครับผม รัวเป็นปืนเลย โอเค เอาอีก โอ้ ไม่เล่นได้ไหมเนี่ย มาแบบนี้ครับผม ก็ย้ำเลยนะ เล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม แล้วก็เบ็ดอย่างนี้มันเสี่ยงเกินไปนะทุกคน บางทีไม่ตรงเวลามันก็อาจจะไม่เจอแบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็ย้ำกันไว้เลยแล้วกันนะ โอเค โอ้โห เบ็ดร้อยครับ เบ็ดร้อยไม่น้อยนะจ๊ะ ไป อีกนิดนึง โอเค เฮ้ย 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 อุ้ยรู้เรื่อง รู้เรื่อง เออ โอ้โห มันมาบ่อยจังวะเนี่ย ดูครับ รอจอกระตุกเลย โอ้โห พี่เสือ อ่ะ อีกนิดนึงนะครับผม เรื่อยๆเลยนะ มาดีจัดช่วงนี้ โอเค มันก็มีช่วงไม่ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เล่นตามเวลาแล้วกันนะ ถ้ามาตามเวลาเจอแบบนี้แน่นอนนะครับผม โอเค เรียบร้อย ไม่มาครับ เฮ้ย ไหนขอเปิดโบหน่อยครับผม เปิดโบ โบไปดิ 500 โอ้ เปิดโบไม่มาเลยครับ ไม่เข้าเลยว่ะ อ่ะ ก่อนจบก่อนจากครับผม โดดสักที โอ้โห แล้วล่อเหนื่อยเลย มาทองเฉย เอ้า เอ้า โอ้ แถวเดียว โอเค แถวเดียวก็ถือว่าได้นะผม ก้อนโต โอเค สวยงามเลยนะครับผม พอ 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 เลิก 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 โอเคครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ฝากกดไลค์ คลิปกดติดตามช่องให้กันด้วยนะครับผม วันนี้เฮียป๋องก็ขอลาทุกท่านไปก่อนจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ